ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapongchanal นะครับอยู่กับผมแอดมินยุทธเหมือนเดิมเช่นเคยครับอยู่กับผมแอดมินยุทธรูปหล่อนะครับผมประจำวันเสาร์วันนี้นะครับผมสำหรับใครที่จะเดินทางนะครับก็ขอให้ทุกท่านโปรดระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับดูแลตัวเองนะครับช่วงนี้เป็นไปได้อย่าออกจากบ้านนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม yutthapongchanal ก็มาอัปเดตราคาทุเรียนนะครับผมประจำวันให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ผมเองไม่ได้อัปเดตให้นะครับผมหลายท่านโทรศัพท์เข้ามาสอบถามนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดไหนบ้างคุณยุทธที่เปิดอยู่ตอนนี้นะครับผมผมก็ มีข้อมูลนะครับจากทีมงานนะครับที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับผมวันนี้เป็นสถานที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับก็เปิดให้บริการ ตามปกตินะครับผมวันนี้ยุทธเองยุทธเองก็มีราคานะครับเบอร์สวยเบอร์รองตกไซส์นะครับแล้วก็ไซส์กลางไซส์ใหญ่นะครับมาให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมพิกัดตลาดสี่มุมเมืองนะครับรังสิตนะครับ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมนะครับ yutthapong เองนะครับ ก็จะอัปเดตให้นะครับในวันนี้นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมคุณลุงคุณป้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับยุทธพงศ์นะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เลยนะครับตรงนี้บอกไว้ก่อนเขามีบริการส่งด้วยนะครับผมเริ่มตั้งแต่เบอร์สวยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับเบอร์รองอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมเบอร์กลางอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมตกไซส์อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับแล้วก็ไซส์ใหญ่อยู่ที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับส่วนเบอร์เล็กอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็คือราคาวันนี้นะครับขายราคาส่งนะครับตั้งแต่ห้าสิบกิโลกรัมขึ้นไปนะครับที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับผมก็เป็นราคามาตรฐานนะครับในช่วงเทศกาลฤดูกาลผลไม้ในช่วงนี้นะครับผมก็มีผลไม้มากมายนะครับให้พ่อแม่พี่น้องเลือกซื้อนะครับเป็นกำลังใจให้เกษตรกรนะครับผู้ที่กำลังต่อสู้กับ ในวัน ทุกวันนี้นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่ตลาดเองนะครับแล้วก็ทุกสถานที่นะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแฟนเพจ เอฟ ซี นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียขวัญและกำลังใจนะครับในการต่อสู้นะครับผมผมขออนุญาตอัปเดตให้วันต่อวันเลยนะครับหลายท่านบางท่านโทรเข้ามาหาผมเองนะครับผมเองไม่มีเวลาที่จะ คุยด้วยนะครับผมเนื่องจากผมเองต้องทำงานด้วยนะครับ หลังจากนั้นบางคนผมเองก็โทรกลับนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียน้ำใจนะครับหากผมไม่ได้คุยกับใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขอโทษจริงๆนะครับผมไม่ได้เป็น มีความตั้งใจที่จะไม่คุยนะครับบางทีผมติดงานนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมหากมีเวลาได้คุยกันแน่นอนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจยุทธพงศ์นะครับไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ